สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมพระเนื้อดินครับเนื้อดินเก่าอีกรุ่นหนึ่งฮะยุคพศสองสี่ ห้าศูนย์กว่าๆเลยนะครับ นี่ครับ พระฤาษี เนื้อดิน หลวงพ่อเชยวัดท่าควาย นี่ครับท่านผู้ชมดูไหมครับนี่ความเก่าแก่โบราณการแกะบล็อกแกะแม่พิมพ์ของพระโบราณนะครับนี่ ที่จะมีอักขระขอมล้อมรอบตัวพระฤาษีนี่จะเป็นองค์พระฤาษีนะครับ นี่นั่น มียันอักขระขอมล้อมรอบเลยนะครับแล้วก็นี่ สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มี ส่วนมากจะสมัยก่อนจะถักเชือกถักลวดนะฮะ แต่พิมพ์นี้เขาจะเจาะรูไว้เลยครับนี่ไว้ห้อยไว้คล้อง นี่จะมีรู คล้องเลยไว้คล้องเลยครับเนี่ย ทำเป็นเป็นหูในตัว ส่วนข้างหลังก็จะเป็นกงจักรครับนี่กงจักร และมีอักขระขอมนะครับยันเต็มหมดเลยครับ อันนี้จะเป็นเนื้อดินผสมว่านนะครับของหลวงพ่อเชยวัดท่าควาย เนื้อดินก็จะเป็นเนื้อดินเดียวกับพระปิดตานะครับพระปิดตาหลังปิดตาสองหน้าปิดตาหลังยันเล็กหลังหลังยันใหญ่เนี่ยครับเนี่ย แต่พวกพระปิดตาเนี่ยเขาจะจุ่ม น้ำยางฮะน้ำยาง ก็เลยจะออกเป็นสีดำๆแต่พวกเป็นพวกเนื้อดินนี่ก็จะเนี่ยเป็นดินผสมว่านเนี่ยจะเห็น ง่ายๆเลยครับเนี่ยแห้งโอ้โหอายุเป็นร้อยปีนะครับเนี่ย สวยครับน่าน่าบูชามากฮะหายากนะครับของเก๋มีนะครับตอนนี้ อ้าววันนี้เราก็ดูกันแค่นี้นะครับ ยังไงฝาก ช่อง YouTube ส่องไปบ่นไป ไม่ใช่ ส่องไปโม้ไปกับไอซ์ สไปซี่ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ